วัสดีค่ะพ่อพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta สิพาพ่อพี่น้องไปสำรวจของถูกอาหารถูกแล้วค่ะ อาหารที่แบบว่าหมดอายุหรือว่าใกล้จะหมดอายุที่เขาเจ้าทิ้งแล้วค่ะ ว่ามีเหลือบ่ Tukta มาสายค่ะมื้อนี้เรามื้อนี้นะคะ Tukta จะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปดูลูกพร้อมแกนนะคะ พร้อมแกนที่ตอนที่ Tukta กลับเมืองไทยนะคะ Tukta ก็ได้เอาเมล็ดพร้อมแกนยักษ์นะคะ อ่าไปฝาก Fc หลายท่านอยู่นะคะ Tukta สุ่มนะคะ Tukta สุ่มแบ่งปันนะคะ ไม่ได้แบ่งปันทุกคนนะคะ แต่เดี๋ยวถ้ายังไงโอกาสหน้าครั้งหน้า ถ้า Tukta กลับเมืองไทยอีกนะคะ Tukta ก็จะเอาเมล็ดพร้อมแกนยักษ์แล้วก็พร้อมแกนพันธุ์เล็ก ๆ แล้วก็เมล็ดผักหรือว่าดอกไม้ต่างๆ ที่อ่าเขาไม่มีขายในเมืองไทยนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็จะเอาไปแบ่งปันให้ Fc อีกนะคะ และ Tukta ก็หวังว่าคงจะปลูกขึ้นนะคะ นะคะพร้อมแกนเล็กที่ Tukta แจกเมล็ดเพื่อนๆไปนะคะนะคะ อันนี้เอาไว้ประเด็ดนะคะ หรือว่ายอดหรือว่าดอกก็ใช้กินหรือว่ารับประทานได้นะคะ เอามาผัดเอามาแกงต้มก็ได้นะคะ ก็เหมือนฟักทองบ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย เนี่ยค่ะ พร้อมแกนเล็ก พร้อมแกนพันธุ์นี้ก็จะไว้ประดับประดาหรือว่า ยอดของพร้อมแกนกินก็ได้นะคะ ก็เหมือนบ้านเราเอิ่นบักอื้อค่ะ แต่ว่าบักอื้อคนละพันธุ์เนาะเนี่ยค่ะ เมล็ดกินก็ได้ แล้วก็ลูกกินก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะ พร้อมแกนเนี่ยค่ะที่ Tukta ได้อ่าสุ่มแบ่งปันเมล็ดพร้อมแกนให้กับ Fc นะคะ Tukta สุ่มแจกนะคะ ไม่ได้แจกทุกท่านนะคะเนี่ยค่ะ แล้ว Tukta ก็ได้แจกไปแล้วนะคะโอ้เยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ พันธุ์ใหญ่กว่านี้นะคะ ที่ Tukta แจกแล้วก็มีพันธุ์นี้ด้วยนะคะ ว้าว แต่ไม่ใช่พันธุ์นี้นะคะ ที่ Tukta แจกอุ๊ยพันธุ์นี้ก็สีสวยหน้าพร้อมแกนนะคะ เนี่ยค่ะโอ้สวยงามมาก เนี่ยค่ะกำลังเริ่มมีเขากำลังจะเริ่มขายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เลยพันธุ์นี้เลยนะคะ ที่ Tukta แจกเมล็ดเพื่อนๆไปเนาะไม้ก็สวยงามมาก เดี๋ยว Tukta ก็จะเอาดอกไม้พุ่มหนึ่งนะคะ เนี่ยสวยมาก ว้าว ท่านผู้ชมคะดูนี่สิคะ อันนี้ก็คืออันนี้เลยค่ะ ที่ Tukta เอาเมล็ดไปแจกเพื่อนๆนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ผลผลิตใหญ่ขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ Tukta ถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ เนี่ยโอ้ใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะโอ้แต่ของที่ Tukta ให้พันธุ์เล็กกว่านี้นะคะ เดี๋ยวไม่แน่ ครั้งต่อไป Tukta จะเอาพันธุ์นี้นะคะ ไปแจกเพื่อนๆแจก Fc ด้วยนะคะ แจกฟรีแล้วก็ส่งไปรษณีย์ให้ฟรีด้วยนะคะ เพราะว่า Tukta ก็อยากให้คนไทยบ้านเรานะคะ มีอะไรแปลกๆไว้ปลูกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะอ่าเป็นตู้หรือว่าช่องที่อาหารที่ใกล้จะหมดอายุแล้วเขามา on sale นะคะเออเดี๋ยว Tukta จะเอาผักสลัดนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะเหลือเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ นะคะ เขาก็มีมักโรนีอ่า ระดับสลัดด้วยนะคะ เอามาลดเหลืออะไรเนี่ย แล้วนี่ Tukta จะเอานี้นะคะ มาการโรมาการโรนีสลัดนะคะ เหลือ หกสิบหก เซนต์นะคะ แต่ข้างในนั้นมีเยอะเลยนะคะ อาหารขายเยอะเลยนะคะ นี่แสดงว่าคนมาเอาเยอะแล้วนะคะเนี่ย ก็เลยเหลือแค่นี้ แล้วนี่ก็จะเป็นจำพวกขนมปังหรือว่าของหวานนะคะ เขาจะเอามา on sale นะคะ นะคะ หมายถึงว่าของใกล้จะหมดอายุคือนอกเหนือจาก on sale แล้วนะคะ ก็คือแบบโละทิ้งคือวันนี้ถ้าไม่มีใครซื้อหรือซื้อไม่หมด เขาก็จะเอาทิ้งเลยนะคะ โอ้ยเนี่ยค่ะ ดูเค้กเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เค้กสวยๆเลยโอ้ยแต่ว่าเราก็เอาไม่หมดทุกอย่างนะคะ จะเอาเฉพาะที่ Tukta จะกินเท่านั้นนะคะ หรือว่าครอบครัว Tukta จะกินเท่านั้นนะคะ นะคะ ก็มีคนมาเอาอยู่นะคะเนี่ย Tukta เดี๋ยว Tukta จะเอาอันใหญ่นี้นะคะ ก็ประมาณ how much for this หนึ่งเหรียญจุดสี่สิบสามโอ้แล้วนี่กล้วยนะคะ เข้ามาเซลล์ขายกล่องหนึ่งหรือว่ายังไงเนี่ย โอ้นี่กล่องนี้ทั้งกล่องนะคะหนึ่งเหรียญจุดเก้าสิบเก้านะคะ ก็คือถูกมากนะคะ ขายเป็นยกกล่องเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบทำขนมขนมเค้กกล้วยนะคะโอ้ยมาเอาไปได้เลยนะคะเนี่ย เขาจะเอาทิ้งแล้วค่ะ ของกำลังจะเอาทิ้งนะคะ โอ้ยท่านผู้ชมคะ ในขณะที่กำลังจะเลือกซื้อของที่หมดอายุ Tukta ก็เห็นดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ เนี่ยแปลกๆ นิ่มๆนะคะ เสียดายวันนี้เขาไม่มีมะนาวอีกค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อ๋อเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็จะเอากล้วยด้วยนะคะอ่าท่านผู้ชมคะ Tukta ไม่รู้ว่ากล้วยที่เมืองไทยเขาแบ่งขายไหมคะเนี่ยค่ะ แต่ที่อเมริกานะคะ หรือว่าอยู่ที่เมืองนอกนะคะ เขาจะแบ่งขายนะคะ หมายถึงว่าเราจะเอาเต็มหวีหรือว่าเราจะไม่เอาเต็มหวีก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะแยกเอาลูกเดียวหรือสองลูกก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta จะเอาหวีนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดีไหมคะ Tukta ว่าดีมากๆเลยนะคะ เขาให้เราแยกออกนะคะ จะเอากี่ลูกก็ดึงออกนะคะ เนี่ยค่ะ ราคาอยู่ที่พาวนะคะ พาวหนึ่งก็หกสิบเก้าเซนต์ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบบาทต่อพาวนะคะ โอเคนะคะ คลิปวิดีโอนี้ Tukta ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ชม อ่า ทุกท่านคงจะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ก่อนไป Tukta ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Tukta เมียฝรั่งบ้านนอกหรือว่า Tukta แม่บ้านในต่างแดนนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชม อ่า ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ปลูกพร้อมแกนหรือว่าเมล็ดดอกไม้หรือว่าเมล็ดผักต่างๆที่ Tukta แบ่งปันให้ขอให้ปลูกขึ้นนะคะ บ๊ายบายค่ะ